พณท่านนายเซซาร์ เบนาโด อาเรบาโล เดเลออน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกัวเตมาลา กรุงกัวเตมาลาซิตี้ ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐกัวเตมาลา ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อความสำเร็จและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของสาธารณรัฐกัวเตมาลา ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ยาวนานระหว่างสาธารณรัฐกัวเตมาลาและประเทศไทยได้ดำเนินมาอย่างแน่นแฟ้นยิ่งบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเข้าใจและความปรารถนาดีต่อกัน ตลอดระยะเวลา 65 ปีที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ทางการทูตอันใกล้ชิดของทั้งสองประเทศ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการนำและการสนับสนุนของท่าน ประเทศของเราจะร่วมกันสร้างโอกาสเพิ่มมากขึ้น เพื่อเสริมสร้างสัมพันธไมตรีและความร่วมมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าและการลงทุน เพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 12:56 นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรือ Oncogenesis พระราชทานแก่คณาจารย์ นักวิชาการและนักศึกษาแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ 3 วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนเป็นวันแรก เพื่อสร้างองค์ความรู้และแนวทางการศึกษาการวิจัย และการพัฒนาการรักษามะเร็งขั้นพื้นฐาน แก่บุคลากรและองค์กรที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการแพทย์และสาธารณสุขในอนาคต ปัจจุบันเชื่อว่ามะเร็งเกิดได้2รูปแบบคือ จากการกลายพันธุ์ของเซลล์ปกติที่ถูกทำลาย หรือเปลี่ยนแปลง DNA โดยตรงจากสารอะฟลาท็อกซิน ที่พบในเมล็ดธัญพืช และสารไนโตรซามีนที่พบในปลาร้ากะปิ และจากการเปลี่ยนแปลงในระบบที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการแสดงของยีนจนกลายเป็นมะเร็งสำหรับชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง จะมีการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้งและเพิ่มจำนวนอย่างไม่สิ้นสุดทำให้เกิดการแพร่กระจายไปยังเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายนำมาซึ่งปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของมนุษย์และสัตว์ นอกจากนี้ยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงส่งให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าวิจัย เพื่อนำมาพัฒนาการป้องกันและการรักษามะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพโดยร่วมมือกับสถาบันชั้นนำระดับประเทศและระดับโลก คิดค้นวิธีการตรวจวินิจฉัย ตลอดจนการพยากรณ์ที่แม่นยำ เพื่อนำผลสำเร็จมาใช้รักษาผู้ป่วยให้มีชีวิตยืนยาว สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตั้งขึ้นเพื่อสนองพระปณิธานในการยกระดับการศึกษาด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพของไทย เป็นสถาบันผลิตแพทย์และพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญต่อความต้องการของประเทศพร้อมบูรณาการองค์ความรู้ทุกแขนงกับองค์กรสาธารณสุขและสถาบันชั้นนำในการวิจัยพัฒนาและป้องกันโรคอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเป็นโรงเรียนแพทย์ลำดับที่ 23 ของไทย ได้รับการรับรองตามเกณฑ์มาตรฐานสากลของ World Federation for Medical Education โดยสถาบันรับรองมาตรฐานการศึกษาแพทยศาสตร์และแพทยสภา ทั้งนี้จะส่งบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรือ Oncogenesis แก่นักศึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ 6 หัวข้อ ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานหลักที่สำคัญ ตั้งแต่กระบวนการและขั้นตอนการเกิดมะเร็ง จนถึงการรักษาผู้ป่วยแบบมุ่งเป้า และการพัฒนายารักษามะเร็ง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาในอนาคต
ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา มูลนิธิพระดาบส อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบส เป็นประธานลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาฝีมือแรงงาน ระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานให้กับเจ้าหน้าที่และศิษย์พระดาบสในสังกัดมูลนิธิพระดาบสได้แก่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลา และโรงเรียนลูกพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นองคมนตรีเปิดศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งซึ่งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน1สมุทรปราการ พิจารณาจัดตั้งศูนย์เพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงาน ให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น ตลอดจนมีความชำนาญสอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง รองรับความต้องการของตลาดแรงงาน โรงเรียนพระดาบสเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ความรู้ ทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิต แก่ผู้ยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษา แต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแสวงหาความรู้เพื่อนำไปประกอบสัมมาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว ปัจจุบันเปิดสอนวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรพระดาบสหลักสูตร 1 ปีรวม 8 หลักสูตร ผู้สนใจสามารถสมัครเรียนปีการศึกษา 2567 ได้จนถึงวันที่ 22 มีนาคม 2567
ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ไปช่วยเหลือเยียวยาและเป็นขวัญกำลังใจ แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอรามัน โดยมีนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นผู้แทนเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนจำนวน 1,000 ชุดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเมือง นายอำเภอรามัน พร้อมด้วยตัวแทนผู้ประสบอุทกภัยร่วมในพิธี อย่างความปลื้มปิติแก่ผู้ประสบอุทกภัยอย่างหาที่สุดไม่ได้ จากสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่อง ระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคม 2566 ทำให้เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มในพื้นที่ 7 อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 21,000 ครัวเรือน เสียชีวิต 4 คน บ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตร ปศุสัตว์ สิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว